สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะฮะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็เจอเจอกันแบบนี้ทุกวันนะ จันทร์ถึงศุกร์อ่านหนังสือกันครับ กับห้องสมุดราษฎร เราอยู่กันกับหนังสือทุนนิยมเจ้าครับ เรามาต่อกันในบทที่สี่ สวัสดีเพื่อนทุกคนใน YouTube แล้วก็ใน Rumble ด้วยนะฮะ เริ่มกันเลยครับ บทที่สี่ครับ เจ้าผจญไพร่นะครับ ในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สถานะของสถาบันกษัตริย์ไทยขึ้นถึงจุดสูงสุดในการเฉลิมฉลองวาระครบ วาระการครองราชย์นะฮะ ครบ หกสิบ หกสิบ ปีนะฮะ ของรัชกาลที่เก้า ราชวงศ์เป็นเจ้าภาพต้อนรับกษัตริย์จาก สิบสาม ประเทศ แล้วก็ผู้แทนใกล้ชิดของกษัตริย์จากอีก สิบสอง ประเทศทั่วโลก พิธีฉลองการครองราชย์ครบ หกสิบ ปีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนี้เป็นการชุมนุมที่หาได้ยากของบรรดาเจ้านะฮะจากทั่วโลกที่กำลังจะสูญพันธุ์ ผู้สังเกตการณ์รายหนึ่งบอกว่านี่เป็นการชุมนุมครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรเฉพาะกลุ่มของชนชั้นผู้มีอภิสิทธิ์สูงสุดในโลก ที่การเป็นสมาชิกเป็นผลมาจากความบังเอิญตอนเกิดหรือไม่ก็การแต่งงาน ตั้งแต่สุลต่านสมบูรณาญาสิทธิ์แห่งบรูไนจนถึงจักรพรรดิใต้รัฐธรรมนูญของญี่ปุ่น เจ้าคูเวตรวยน้ำมันถึงกษัตริย์สวีเดนที่เป็นรัฐสวัสดิการและดยุคแห่งยอร์กจากบริเตน ยุคหลังอุตสาหกรรมถึงรัชทายาทแห่งราชอาณาจักรภูฏานที่ด้อยพัฒนา บรรดาเจ้าจากทั่วโลกเข้าแถวรอในพระที่นั่งอนันตสมาคม <coughs> เพื่อแสดงการคารวะต่อกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลกครับ นี่คือความสำเร็จอย่างยิ่งสำหรับรัชกาลที่ เก้า เมื่อเจ็ดทศวรรษก่อนหน้าในท้องพระโรงแห่งเดียวกันนี้ พระปิตุลาของพระองค์คือรัชกาลที่ เจ็ด ถูกคณะราษฎร บังคับให้สละอำนาจสมบูรณาญาสิทธิ์ และยอมรับระบอบรัฐธรรมนูญ จุดตกต่ำสุดของสถาบันกษัตริย์ได้ผ่านพ้นไปนานแล้ว ท้องพระโรงที่สามัญชนเคยใช้เป็นที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แน่นขนาดไปด้วยเหล่าเลือดน้ำเงินจากเอเชีย ยุโรป ตะวันออกกลาง และแอฟริกา ภายนอกพระที่นั่งชาวไทย ห้าแสน คนสวมเสื้อเหลืองเฝ้ารอหลายชั่วโมง ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นของกรุงเทพ เพียงเพื่อจะได้เห็นและก็ได้ยินเสียงของพระองค์ พวกเขาพากันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกับชูภาพราชวงศ์เหนือศีรษะ บางคนหลั่งน้ำตาเมื่อพระองค์โบกพระหัตถ์ทักทาย มวลมหาประชาปิติในโอกาสเฉลิมฉลองเช่นนี้ ย่อมแสดงถึงความนิยมเจ้าในหมู่ประชาชนไทย แสดงถึงความสำเร็จในการฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ จากที่เคยร่นชิดติดขอบเหวในกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ณ ห้วงเวลาประวัติศาสตร์ครั้งนั้นดูเหมือนว่าผลงานการสร้างที่ยิ่งใหญ่ของรัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรีจะได้รับการตอกตรึงอย่างมั่นคงแน่นแน่นหนา จากการประเมินของแฮนลี่เกี่ยวกับรัชสมัยของรัชกาลที่ เก้า ในช่วงเวลานั้นรัชกาลที่ เก้า ได้ตอกย้ำชื่อเสียงเกียรติภูมิของตนอย่างหนักแน่น และไม่น่าที่จะเสื่อมคลายไปได้ บารมีของพระองค์อยู่รอดปลอดภัยไร้ตำหนิ ด้วยพระชนมายุที่ยืนนานและบุคลิกภาพที่จริงจัง ทำงานหนักนุ่มนวลใช้ชีวิตเรียบง่ายพอเพียง เรื่องนี้คงจะฟังดูคล้ายเทพนิยาย หากว่ามาจบเอาตอนเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนี้ เพราะว่าประวัติศาสตร์ของสถาบันกษัตริย์ภายใต้รัชกาลที่ เก้า ก็ยังดำเนินต่อมาอีกหนึ่งทศวรรษ และมีตอนจบที่ขมวดไม่ลง ไม่ได้งดงามชื่นมื่นอย่างที่ควรจะเป็นเหมือนในนิทาน ในช่วงทศวรรษสุดท้ายนี้ รัชกาลที่ เก้า ที่แก่ชราและประชวร ต้องมาพบเห็นกับการเพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ของการกล่าวหาและการลงโทษในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และต้องเผชิญกับความท้าทายจากนายกรัฐมนตรีผู้ที่กลายเป็นขวัญใจประชาชน และแย่งความนิยมไปจากวัง ที่สำคัญที่สุด พระสงฆ์นิกรของพระองค์แตกแยกออกเป็นสองฝักสองฝ่ายที่ห้ำหั่นกัน ฝ่ายหนึ่งคือผู้มีอันจะกินที่รักเทิดทูนพระองค์เป็นพ่อที่ทำงานหนักและมัธยัสถ์กับอีกฝ่ายผู้ยากไร้ที่มองพระองค์ในแบบที่ต่างออกไป ขณะที่มวลชน ซีกแรกสวมเสื้อเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดี ซีกหลังสวมเสื้อแดงอันเป็นสีที่ยังคงหลอกหลอนสถาบันกษัตริย์ เนื่องจากเป็นสีของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย คนเสื้อแดงโดยฉากหน้าแล้วอาจแสดงความจงรักภักดีไปตามบทบังคับ แต่ว่าในเพลง ข้อความตามฝาผนังและกลอนที่ส่งต่อกันในหมู่ของคนร่วมขบวนการ มีเนื้อหาที่ส่อถึงสาธารณรัฐนิยม ด้วยการล้อเลียนลักษณะทางกายภาพของเจ้า ช่วยกันแฉการพูดอย่างทำอย่างของกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก ที่สร้างภาพต่อสาธารณะว่าเป็นคนมัธยัสถ์และกระทั่งสาปแช่งให้ตายไปไวๆ คนเสื้อแดงเตือนให้วังรู้ว่าคนไทยไม่ได้นิยมเจ้ากันทุกคน การเสียดสีล้อเลียนเจ้าของคนเหล่านี้เป็นปัญหาสำคัญสำหรับสถาบันกษัตริย์กระฎุมพีในประเทศไทยที่กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรม ถึงแม้ว่าสถาบันกษัตริย์จะได้รับความนิยมในหมู่กระฎุมพีเสื้อเหลือง แต่ชนชั้นล่างและชาวบ้านเสื้อแดงกลับรู้สึกถูกไม่ใยดี ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และแปลกแยกจากวัง จากความร่ำรวยมหาศาลของเจ้า และจากมวลชนกระฎุมพีผู้สนับสนุนเจ้า ทัศนะแบ่งแยกที่มีต่อสถาบันกษัตริย์เช่นนี้ ที่แพร่สะพัดไปตามชนชั้นทางสังคมต่างๆ เป็นจุดด่างดำในรัชสมัยประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่เก้า แทนที่จะเป็นราชอาณาจักรที่รู้รักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว สิ่งที่พระองค์ทิ้งไว้ให้กับรัชทายาทกลับเป็นงานเข็นครกขึ้นภูเขาในประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง นั่นคือการยังคงยึดกุมจิตใจของกระฎุมพีที่ร่ำรวยไว้ได้ต่อไป ในขณะเดียวกันก็สยบบรรดาชนชั้นล่างที่ขุ่นข้องหมองใจในราชอาณาจักรที่ครอบคลุมด้วยทุนนิยม ความเหลื่อมล้ำและความขัดแย้งทางชนชั้น ซึ่งเป็นงานหินไม่ว่าสำหรับใครที่จะมาเป็นกษัตริย์ ไม่ต้องพูดถึงรัชกาลที่สิบ ที่ไม่ได้รับความนิยม มีอะไรผิดพลาดไปเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ไทยในช่วงปีท้ายๆของรัชกาลที่เก้า แม้จะประสบความสำเร็จในช่วงเปลี่ยนสู่ทุนนิยมอุตสาหกรรมของไทย สถาบันกษัตริย์กระฎุมพีก็มีความขัดแย้งในตัวเองบางอย่างที่ภายหลังกลายมาเป็นปัญหาสำคัญต่อตัวสถาบันเอง ในช่วงทศวรรษสุดท้ายของรัชกาลที่เก้า ความสำเร็จของสถาบันกษัตริย์ในการสะสมทุนและสถาปนาทุนนิยมใต้ร่มพระบารมีในประเทศไทยนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายนั่นคือความเหลื่อมล้ำทางสังคมเศรษฐกิจ การพัฒนาที่ไม่ทั่วถึงและการกระจุกตัวของทุน ที่ก่อให้เกิดช่องว่างใหญ่โตระหว่างคนรวยกับคนจน ระหว่างเมืองกับชนบท ในขณะที่สถาบันกษัตริย์ประสบความสำเร็จในการพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนทางอุดมการณ์การเมือง และเศรษฐกิจกับกระฎุมพีในเมือง ภาวะเกื้อกูลกันนี้สร้างความแปลกแยกให้กับคนในชนบท และชนชั้นล่างในเมืองที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ นอกจากนี้ แม้ว่าสถาบันกษัตริย์เพิ่งจะสถาปนาอำนาจนำอย่างมั่นคงในรัฐบาล ตลาดและสื่อมวลชน แต่ก็ยังคงต้องอาศัยอำนาจบังคับเหนือเศรษฐกิจเป็นไม้ตายในการฟื้นคืนระเบียบทางการเมือง เวลาอุดมการณ์เจ้าไม่สามารถยึดกุมความเห็นพ้องของสาธารณะได้ ยิ่งกว่านั้น รัชกาลที่เก้าที่ได้รับความนิยม และที่มีหลักจริยธรรมและภาพลักษณ์แบบกระฎุมพีนั้น ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า อีกทั้งยังมีความไม่แน่นอนอีกว่าเจ้าฟ้าชายที่ไม่ได้รับความนิยม และที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งของการสืบราชสมบัติ จากการถือกำเนิด ในวงเล็บว่าไม่ใช่ตามหลักคุณงามความดีแบบกระฎุมพี ว่าด้วยการทำงานหนักมัธยัสถ์และผลงานความสามารถ จะสามารถดำเนินรอยตามพระราชบิดาได้หรือไม่ นี่คือความวิตกกังวลที่ส่อเค้าทะมึนในยามสนธยาของรัชกาลที่เก้า สถาบันกษัตริย์กระดุมพีจะอยู่ภายใต้การดูแลที่ดีหลังจากกษัตริย์กระดุมพีสิ้นบุญไปแล้วได้หรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนเสียนี่กระไร หัวข้อต่อมาครับ ราชอาณาจักรแห่งความเหลื่อมล้ำ เมื่อสิ้นสุดศตวรรษที่ ยี่สิบ สถาบันกษัตริย์ไม่เพียงแต่อยู่รอดเท่านั้น แต่ยังเติบใหญ่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของไทยสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ จะหาช่วงไหนที่เป็น เอ่อ ที่ความเป็นผู้นำของสถาบันกษัตริย์ในเศรษฐกิจของประเทศ การลงทุนของสถาบันกษัตริย์ในตลาดทุนนิยม และความสัมพันธ์ระหว่างวังกับกระดุมพีที่กำลังผงาดนั้นมีสถานะที่ดีกว่านี้คงไม่ได้อีกแล้ว นอกจากการร่วมลงทุนในภาคธุรกิจหลักๆแล้ว สถาบันกษัตริย์และกระดุมพียังได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันภายนอกตลาดอีกด้วย สถาบันกษัตริย์ให้แรงบันดาลใจเชิงอุดมการณ์และสิ่งประดับเชิงสัญลักษณ์แก่เศรษฐีใหม่ ในขณะที่ฝ่ายหลังก็บริจาคเงินให้กับวัง สร้างกระแสความนิยมในพระบารมีในสื่อมวลชน และเป็นฐานมวลชนให้กับวัง ทว่าภาวะเกื้อกูลกันเช่นนี้เป็นการบ่มเพาะความขัดแย้งทางการเมือง ในขณะที่สถาบันกษัตริย์และกระดุมพีเพลิดเพลินกับการสะสมความมั่งคั่ง ประชากรไทยส่วนใหญ่กระเสือกกระสนดิ้นรนกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศที่มาพร้อมกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมเศรษฐกิจ การพัฒนาที่ไม่ทั่วถึง และการกระจุกตัวของทุน มวลชนที่เป็นชาวบ้านผู้ใช้แรงงานและคนว่างงานในวงเล็บว่าชนชั้นที่เคยเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของงานสังคมสงเคราะห์ของเจ้านะครับ ไม่เพียงแต่ยากจนกว่าเพื่อนร่วมชาติในชนชั้นกระดุมพี ด้วยความรู้สึกแปลกแยกและรู้สึกว่าตนถูกเพิกเฉยจากสถาบันกษัตริย์ พวกเขายังกระตือรือร้นกับการมีทางเลือกนอกเหนือไปจากทุนนิยมใต้ร่มพระบารมีที่เป็นประโยชน์ต่อทางวังและหุ้นส่วนกระดุมพี ด้วยท้องเรื่องเช่นนี้ก็เกิดมีผู้เล่นทางการเมืองรายใหม่อย่างทักษิณชินวัตรเจ้าของกิจการโทรคมนาคมที่กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยการสร้างภาพตนเองเป็นผู้ช่วยเหลือคนยากจน อันเป็นบทบาทเชิงสัญลักษณ์ที่เคยจับจองโดยราชวงศ์ราชวงศ์นะครับ ทักษิณดำเนินนโยบายแหวกแนวล้ำหน้าหลายอย่างที่เป็นการกระจายสวัสดิการและทุนให้กับคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงเฉพาะของเจ้าและกระดุมพี ความนิยมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของทักษิณในหมู่ชนชั้นที่ถูกละเลยมายาวนานนี้เป็นการเหยียบตาปลาเจ้าถิ่น จากมุมมองของวังพลังมวลชนที่คึกคักของชาวบ้านและผู้ใช้แรงงานจำต้องถูกสยบให้อยู่เป็นที่เป็นทาง การแทรกแซงของเจ้า การชุมนุมประท้วง และสร้างความปั่นป่วนของฝ่ายนิยมเจ้า และการรัฐประหารที่ได้รับการรับรองจากเจ้า คือชุดเหตุการณ์ที่บ่อนทำลาย และในที่สุดโค่นล้มรัฐบาลทักษิณในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คล้อยหลังงานพิธีฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของการครองราชย์ไปเพียง สาม เดือน หัวข้อต่อมาครับ ความเหลื่อมล้ำภายใต้ทุนนิยมใต้ร่มพระบารมี ดังที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ การพัฒนาอุตสาหกรรม การพัฒนาพื้นที่เมือง และการพัฒนาประเทศที่เริ่มในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และการขยายตัวเป็นประวัติการณ์ของเศรษฐกิจตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้เปลี่ยนประเทศไทยเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่อย่างรวดเร็ว แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้มีราคาที่ต้องจ่าย นั่นคือช่องว่างที่ถ่างมากขึ้นระหว่างคนรวยกับคนจน ในหมู่ประเทศเอเชียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในแง่ของการกระจายรายได้ ด้วยการใช้ดัชนี จี ไอ เอ็น ไอ หรือว่า จี นิ หรือเปล่า อ่านไม่แน่ใจนะครับคำนี้นะฮะ แต่เป็นดัชนี จี ไอ เอ็น ไอ นะฮะ วัดการกระจายรายได้ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผาสุกเผยให้เห็นว่าในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไทยเป็นสังคมที่เป็นธรรมมากกว่ามาเลเซียและฟิลิปปินส์ แต่เศรษฐกิจที่เฟื่องฟูในกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขยายช่องว่างด้านรายได้ในราชอาณาจักรไทย และปัจจุบันไทยแซงหน้าเพื่อนบ้านไปแล้วในเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยจะยิ่งเห็นได้ชัดขึ้นหากมองโดยแบ่งประชากรเป็น ห้า ส่วนตามลำดับรายได้ เอ่อ ตามระดับรายได้นะครับ ขออภัย ตั้งแต่ช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟูเป็นต้นมา คนไทยที่ร่ำรวยมากที่สุดร้อยละยี่สิบ แรกนะครับ มีรายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คนส่วนนี้ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึงร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่สอง ของรายได้ทั้งประเทศ ในขณะที่ประชากร หนึ่งในห้า ที่อยู่ล่างสุดมีรายได้เพียงร้อยละ สามจุดเก้าห้า กล่าวอีกอย่างได้ว่าช่องว่างทางรายได้ระหว่างคนสองกลุ่มนี้ห่างกัน สิบสี่จุดห้าสี่ เท่า ไม่เพียงแค่ว่าคนไทยจำนวนน้อยมีรายได้มากกว่าคนอื่นเท่านั้น ประชากร หนึ่งในห้า ที่อยู่บนสุดยังมีอำนาจในการใช้จ่าย และซื้อหาสินค้าบริโภคมากกว่าคนอื่นอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนรวยที่สุดที่ถือเป็นประชากรร้อยละยี่สิบ ส่วนบนสุดใช้จ่ายร้อยละห้าสิบ ของรายจ่ายทั้งประเทศ ในขณะที่ประชากร หนึ่งในห้า ที่อยู่ล่างสุดใช้จ่ายเพียงร้อยละหกเท่านั้น และช่องว่างด้านกำลังซื้อระหว่างสองกลุ่มนี้ห่างกัน แปด เท่า ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์ นอกจากรายได้และรายจ่ายแล้ว คนไทยที่ร่ำรวยจำนวนน้อยเป็นเจ้าของที่ดินมหาศาลไม่สมสัดส่วน ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนไทย หนึ่งในห้า บนสุดเป็นเจ้าของที่ดินร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสาม ในประเทศ ขณะที่คนหนึ่งในห้าล่างสุดเป็นเจ้าของเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ในราชอาณาจักรที่เรียกกันอย่างภาคภูมิใจว่าไทยของไทยทุกส่วน ที่ดินส่วนใหญ่ตกอยู่ในมือของคนเพียงหยิบมืออย่างย้อนแย้ง ทุนในประเทศไทยก็ไม่เพียงแต่อยู่ในมือของบางชนชั้นเท่านั้น หากแต่ยังกระจุกตัวอยู่แต่เฉพาะบางพื้นที่ของประเทศอีกด้วย หมายความว่าความเหลื่อมล้ำในประเทศสามารถแสดงให้เห็นได้ด้วยความแตกต่างในสัดส่วนประชากร และผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของแต่ละภูมิภาค ในพ.ศ. สองพันห้าร้อย สาม กรุงเทพมีจำนวนประชากรร้อยละแปด และผลิตภัณฑ์มวลรวมร้อยละยี่สิบสี่ของประเทศ ขณะที่ภูมิภาคที่ยากจนที่สุดสองภาคคือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ รวมกันมีประชากร เอ่อ รวมกันมีจำนวนประชากรร้อยละหกสิบเอ็ด และผลิตภัณฑ์มวลรวมร้อยละสามสิบสาม สี่ทศวรรษต่อมาช่องว่างระหว่างกรุงเทพกับสองภูมิภาคนี้ยิ่งถ่างกว้างขึ้น ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กรุงเทพมีจำนวนประชากรร้อยละสิบ และผลิตภัณฑ์มวลรวมร้อยละสามสิบห้า ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเหนือ มีจำนวนประชากรร้อยละห้าสิบสาม แต่มีผลิตภัณฑ์มวลรวมเพียงร้อยละยี่สิบ ขณะที่ความมั่งคั่งกระจุกตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในบริเวณเมืองหลวงที่มีโรงงานอุตสาหกรรม อาคารสำนักงาน และห้างสรรพสินค้าอยู่หนาแน่น ความยากจนก็แพร่ลามไปทั่วชนบท จากข้อมูลของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงแม้ว่าคนไทยที่ยากจนจะมีสัดส่วนค่อยๆลดน้อยลงโดยทั่วไป แต่บางภูมิภาคก็มีคนจนกระจุกตัวสูงกว่าที่อื่น ยกตัวอย่างเช่น ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ร้อยละหกของคนในกรุงเทพเป็นคนยากจน ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีร้อยละหกสิบ และภาคเหนือมีร้อยละห้าสิบ ที่ถูกจัดว่ายากจน สำหรับนักวิชาการบางคน การบอกว่าทุนในประเทศไทยกระจุกตัวอยู่กับประชากรที่รวยที่สุดร้อยละยี่สิบแรก และอยู่ในเมืองหลวงนั้นเป็นการพูดที่เหมารวมมากเกินไป ผาสุกบอกว่าประเทศไทยก็เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาที่มีปัญหาร้อยละหนึ่ง เบื้องหลังกลุ่มคนไทยที่ร่ำรวยยังมีชนชั้นนำที่รวยที่สุด ในต้นทศวรรษ สองพันสิบ ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด สี่ ตระกูลมีทรัพย์สินร้อยละสี่สิบห้า ของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุด ห้าสิบ ตระกูลในประเทศไทย ที เอฟ โรเดน บอกว่าความมั่งคั่งของคนละ เอ่อ ของคนร้อยละหนึ่งของประเทศนี้จะยิ่งเห็นได้ชัดมากขึ้นไปอีก หากว่ามีการสำรวจครอบคลุม สิ่งที่นักวิชาการไทยศึกษาพากันหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดคือ การรวมกษัตริย์เข้าไปในการจัดอันดับมหาเศรษฐีในประเทศด้วย ด้วยการทำเช่นนี้ โรเดนเผยให้เห็นว่ารัชกาลที่เก้าที่ประมาณการว่ามีทรัพย์สินถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดไม่เพียงแต่ในราชอาณาจักรของพระองค์เท่านั้น แต่ในทวีปเอเชียทั้งหมด ด้วยการใช้ดัชนีอำนาจทางวัตถุ หรือ เอ่อ Material Power Index นะครับ หรือ เอ็ม พี ไอ วัดความเหลื่อมล้ำ โรเดนยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่าในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่องว่างระหว่างความมั่งคั่งโดยเฉลี่ยของคนที่รวยที่สุด ห้าสิบ อันดับแรก ซึ่งก็รวมรัชกาลที่เก้าที่อยู่บนสุดด้วยนะครับ และทรัพย์สินโดยเฉลี่ยต่อหัวประชากรมีความห่างมากที่สุดในเอเชีย ดังนั้น โรเดนจึงสรุปว่าในทางวัตถุนิยม ประเทศไทยเป็นคณาธิปไตย และกษัตริย์ไทยอยู่ข้างบนสุด ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจ การพัฒนาที่ไม่ทั่วถึง และการกระจุกตัวของทุน เป็นปัญหาเรื้อรังในราชอาณาจักร ตั้งแต่กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ คนไทยส่วนใหญ่ที่รู้สึกว่าตนถูกทอดทิ้งไปในกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็หวังที่จะได้มีการ เอ่อ ได้มีทางเลือกที่ต่างไปจากทุนนิยมไทยในรูปแบบที่เป็นอยู่ ซึ่งสถาบันกษัตริย์มีบทบาทนำในรัฐและตลาด ความหวังของพวกเขากลายเป็นจริงขึ้นมาในห้วงเวลาวิกฤตของประวัติศาสตร์ไทย ในช่วงเปลี่ยนเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือช่วงที่ประเทศไทยยังคงดิ้นรนกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่เป็นผลตามมาจากวิกฤตเศรษฐกิจ พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผาสุกและคริสเบเกอร์สรุปผลกระทบจากวิกฤตที่มีต่อชนชั้นล่างว่า ตั้งแต่กลาง พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ผลกระทบจากวิกฤตแผ่ไปทั่วสังคมชนบท ราคาข้าวระหว่างประเทศตกลงอย่างหนัก ต้นทุนของสินค้านำเข้าเพิ่มสูงขึ้น คนทำงานในเมืองส่งเงินกลับบ้านน้อยลง แรงงานจากต่างจังหวัดตกงานและมีปัญหาในการส่งเสียให้ครอบครัวในชนบท คนจนจำนวนเพิ่มขึ้น สาม ล้านคนโดยแทบทั้งหมดอยู่ในชนบท ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางประวัติศาสตร์เช่นนี้ คนจนไม่ได้ทุกข์ยากแต่เพียงฝ่ายเดียว วิกฤตครั้งนี้ส่งผลต่อคนรวยในไทยด้วย ความมั่งคั่งของสำนักงานทรัพย์สินหดหายลงไปอย่างมาก และกิจการจำนวนมากของเจ้าสัวไทยเชื้อสายจีนถูกยึดครองโดยบรรษัทข้ามชาติ นอกจากนี้ลูกจ้างชนชั้นกลางหลายล้านคนต้องตกงาน ด้วยเหตุนี้กระทั่งคนรวยในเมือง ก็รู้สึกต้องการใครสักคนที่สามารถกอบกู้เศรษฐกิจของประเทศจากวิกฤตได้ ในขณะนั้น เวทีได้ถูกตระเตรียมไว้ให้ผู้เล่นคนใหม่ที่จะเข้าสู่สนามการเมือง ในวงเล็บว่าอันเป็นพื้นที่ที่สถาบันกษัตริย์ถืออำนาจนำนะครับ และแสดงบทบาทวีรบุรุษในการแก้ปัญหาของประเทศ ในการเลือกตั้งทั่วไปใน พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่มีขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากวิกฤต ทักษิณนำพรรคใหม่ของเขาคือไทยรักไทย คว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายด้วยคำขวัญอย่างเช่น คิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคน และหัวใจคือประชาชน ด้วยการทำได้ตามที่พูด พรรคของทักษิณสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในสังคมไทย คือการปลุกมวลชนให้ตื่นจากการหลับไหลทางการเมือง อันเป็นการตื่นที่ทักษิณเอง และกระทั่งสถาบันกษัตริย์ก็ควบคุมไม่ได้ น่าจะได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกนิดนึงทันไหมเนี่ย โอ้ยาวอยู่นะเนี่ย <laughs> ยาวอยู่ฮะ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า เก้านาที อ่ะลองดู หัวข้อใหม่ครับ สถาบันกษัตริย์และผู้ท้าชิง ดูเผินๆ การพุ่งผงาดของทักษิณไม่น่าจะเป็นพิษภัยต่อสถาบันกษัตริย์และกระดุมพีได้เลย เหนืออื่นใด เขาเป็นสมาชิกชั้นนำในชนชั้นที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ จากหนังสือชีวประวัติขายดีของเขา ตาดูดาวเท้าติดดิน ทักษิณมีพื้นเพที่น่าจะดึงดูด ที่น่าจะดึงดูดใจกระดุมพีนะครับ เขาเกิดมาในครอบครัวไทยเชื้อสายจีน และถูกบ่มเพาะด้วยคติของการทำงานหนักและมัธยัสถ์จากพ่อที่เป็นผู้ประกอบการ ด้วยการจบออกมาเป็นที่หนึ่งของรุ่นในโรงเรียนนายร้อย เขาได้ทุนรัฐบาลไปเรียนเมืองนอก หลังจากจบปริญญาเอกจากสหรัฐ เขากลับประเทศไทยมารับราชการตำรวจแต่ภายหลังลาออกเพราะเล็งการไกลในการบุกเบิกธุรกิจล้ำสมัยที่เขาได้เรียนรู้มาระหว่างอยู่ในอเมริกา นั่นคือโทรคมนาคม เช่นเดียวกับนักธุรกิจไทยเชื้อสายจีนอื่นๆ เขาทำเงินมหาศาลได้อย่างรวดเร็วในช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟูในปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หัวใจของอาณาจักรธุรกิจของเขาคือชินคอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นตัวแทนของการก้าวสู่ยุคใหม่ของเศรษฐกิจไทย จากอุตสาหกรรมหนักและที่ดินประเทศไทยในศตวรรษใหม่ จะถูกขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมการบริการ และกิจการโทรคมนาคมของทักษิณอยู่ในแถวหน้า ในฐานะเจ้าของกิจการที่ส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศ คอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมดิจิทัล ทักษิณอาจถือได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีที่มีวิสัยทัศน์ในระดับเดียวกับขวัญใจนายทุนขึ้นหิ้งอย่างบิลเกตส์ สตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก และแจ็ค หม่า นอกจากนี้ ขณะที่กิจการไทยจำนวนมากต้องล้มไปในคราววิกฤต พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาณาจักรธุรกิจของทักษิณรอดพ้นมาได้ด้วยดี และเป็นหนึ่งในธุรกิจไทยไม่กี่แห่งที่เอาตัวรอดได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อทักษิณประกาศในการหาเสียง พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าเขาต้องใช้ต้องการใช้ประสบการณ์จากการทำธุรกิจเพื่อช่วยกิจการที่กำลังล้มล้มลุกคลุกคลานในประเทศ ฟื้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ และนำพาประเทศไปถึงจุดที่สามารถเข้าร่วมองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือ โอ อี ซี ดี อันเป็นกลุ่มปิดเฉพาะประเทศร่ำรวยให้ได้ ผลงานความสำเร็จและการรณรงค์หาเสียงขายนโยบายของเขา โดนใจกระฎุมพีในเมืองเป็นอย่างมาก ในกรุงเทพสนามเลือกตั้งที่เป็นฐานเสียงมายาวนานของพรรคอนุรักษ์นิยม นิยมเจ้าอย่างประชาธิปัตย์ ไทยรักไทยได้ ยี่สิบเก้า จาก สามสิบเจ็ด ที่นั่ง เห็นได้ชัดว่ากระดุมพีในเมืองให้โอกาสทักษิณบริหารประเทศ เช่นเดียวกันในตอนแรกความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับทักษิณไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน กระทั่งก่อนที่ทักษิณจะเข้าสู่การเมือง ชินคอร์ปอเรชั่นเป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจใหญ่ที่เข้าหาวังบ่อยที่สุด และบริจาคทั้งเงินและสิ่งของให้กับราชวงศ์ เฮนรี่บอกว่าทักษิณใช้เงินของเขาซื้อความสัมพันธ์กับทางวัง และการบริจาคอย่างใจถึงของเขาเบิกทางเข้าสู่แวดวงของราชินีสิริกิติ์ ซึ่งเขาก็ใช้ความมั่งคั่งเพื่อเข้าใกล้ชิดรัชทายาทด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสำนักงานทรัพย์สินกำลังดิ้นรนหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ เฮนรี่ระบุว่าก็ได้ทักษิณนี่แหละมาช่วยกิจการของเจ้าให้รอดมาได้ แมคคาโก้บอกว่าในเวลาต่อมาเมื่อทักษิณเผชิญข้อหาทุจริตเพียงไม่กี่เดือนหลังจากเข้ารับตำแหน่ง พลเอกเปรมประธานองคมนตรีก็ช่วยเขารอดด้วยการใช้เครือข่ายเจ้าในศาลรัฐธรรมนูญ โดยมีข้อตกลงว่าทักษิณจะไม่ไปแตะต้องขุมกำลังของวังในกองทัพ กระทั่งรัชกาลที่เก้าก็ดูจะไปกันได้ด้วยดีกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งคนนี้ ในพระราชดำรัสวันเฉลิมพระชนมพรร วันเฉลิมพระชนมพรรษา พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รัชกาลที่เก้าตัดชมนโยบายสงครามปราบยาเสพติดของทักษิณ ทั้งที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในต่างประเทศหลังจากผู้ค้ายาเสพติดถูกฆ่าตัดตอนไปจำนวนมาก เควิน ฮิวิสัน ระบุว่าสิ่งที่ทำให้สถาบันกษัตริย์ทนต่อการพุ่งผงาดของทักษิณคือบริบททางประวัติศาสตร์ เฉพาะกาลหลังวิกฤตเศรษฐกิจ ด้วยกระแสความนิยมในหมู่คนรวยในเมืองและคนจนในชนบท บวกกับประวัติความจงรักภักดี และการสนับสนุนทางการเงินให้กับราชวงศ์ ทักษิณไม่ได้ถูกตำหนิ แต่ได้รับการยอมรับจากวังในฐานะคนที่เหมาะสม ที่จะระงับการลุกฮือของมวลชน ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างรุนแรงจากวิกฤต ในขณะเดียวกัน ทักษิณก็ดูจะรู้ว่าจะพูดเอาใจวังอย่างไร ในขณะที่รัฐบาลของเขามุ่งฟื้นและลงหลักปักฐานทุนนิยมในประเทศไทยให้แน่นหนายิ่งขึ้น เขามักประกาศต่อสาธารณะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าจะเป็นแนวทางเศรษฐกิจของประเทศ ช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ในหมู่คนรวยของไทยนี้ ในวงเล็บว่ากษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกระดุมพีในเมือง และนายกรัฐมนตรีมหาเศรษฐีนะครับ มีอยู่ได้ไม่นานนะครับ ไม่ว่าจะมีเจตนาอย่างไร ทักษิณก็บริหารประเทศในลักษณะที่ปูทางไปสู่การปะทะกันระหว่างตัวเขากับพันธมิตรทางการเมืองของวังและกระดุมพี กล่าวคือ การบริหารการบริหารงานของเขามีลักษณะคิดสร้างสรรค์ใหม่และโดดเด่นหลายอย่างที่ภายหลังพัฒนากลายเป็นพลังที่ท้าทายอำนาจนำของสถาบันกษัตริย์ ต่างจากนายกรัฐมนตรีคนหน้าเออคนก่อนหน้านะครับ ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกครับที่ได้รับเสียงสนับสนุนไม่เพียงจากคนรวยกลุ่มน้อยในเมืองหลวง แต่ยังรวมไปถึงคนส่วนใหญ่ที่ด้อยโอกาสในต่างจังหวัด ด้วยการได้ ห้าสิบสี่ จาก เจ็ดสิบหก ที่นั่งในภาคเหนือ และ หกสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ที่นั่ง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการเลือกตั้ง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไทยรักไทย ได้เสียงสนับสนุนจากคนจนในชนบทด้วยการชูนโยบายที่จิม กราสแมนเรียกว่าประชานิยมแบบเคนเซียน แทนที่จะปฏิบัติตามแนวทางการรัดเข็มขัดทางการคลังของ ไอ เอ็ม เอฟ อย่างที่รัฐบาลก่อนหน้าได้ทำมาหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ ไทยรักไทยให้สัญญากับชนชั้นล่างว่า รัฐบาลใหม่จะใช้จ่ายอย่างมหาศาลและรวดเร็วในพื้นที่ที่ไกลจากเมืองหลวง ในประเทศที่ชาวบ้านในชนบทและผู้ใช้แรงงานในเมืองถูกละเลยมาตลอดในประวัติศาสตร์ มีภาระหนี้สิน และไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาล เข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับ นโยบายหลัก สาม นโยบายของไทยรักไทยก็คือ การพักหนี้เกษตรกร กองทุนหมู่บ้าน หนึ่งล้านบาท และการประกันสุขภาพถ้วนหน้า ผ่านโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เป็นแนวทางใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อได้เป็นรัฐบาลทักษิณไม่เพียงแต่ทำตามที่หาเสียงไว้เท่านั้น แต่ยังดำเนินนโยบายอื่นๆอีกที่ภายหลัง อ๋อ ขออภัยฮะ เป็นวรรคผิด ทักษิณเนี่ยไม่เพียงแต่ทำตามที่หาเสียงไว้เท่านั้นนะครับ แต่ยังดำเนินนโยบายอื่นๆอีกนะฮะ ที่ภายหลังเนี่ยกลายมาเป็นเครื่องหมายการค้าของรัฐบาลประชานิยมของเขา เช่น บ้านเอื้ออาทร คอมพิวเตอร์ราคาถูก การอุดหนุนสินเชื่อสำหรับการซื้อแท็กซี่นะครับ เงินยืมซื้อจักรยานสำหรับนักเรียนเพื่อใช้ไปโรงเรียน และโครงการประกันชีวิตราคาถูกที่เสียเบี้ยประกันวันละหนึ่งบาท ด้วยโครงการรัฐช่วยอุดหนุนเหล่านี้ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ สงครามลดความยากจนของรัฐบาล ทักษิณกลายเป็นขวัญใจชนชั้นล่างอย่างรวดเร็วครับ เรากำลังอยู่ในสงครามเศรษฐกิจ เขาประกาศต่อผู้สนับสนุนรากหญ้า คนจนเป็นเหมือนทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ถ้าเราไม่รักษาการบาดเจ็บ แล้วเราจะไปหาทหารจากที่ไหนมาสู้รบ โอ้โห เยี่ยม แต่เวลาไม่ทันนะฮะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นาทีแล้ว เอาเป็นว่าพักไว้เท่านี้ พรุ่งนี้มาอ่านต่อกันนะฮะ เริ่มกันที่หน้า สองร้อยยี่สิบ อ่ะ ผมคั่นเอาไว้ตรงนี้เลย นะ ยังอยู่ในเรื่องของ ทักษิณชินวัตรนะฮะ โอเค ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ ถ้าผมรีบอ่านขออภัยเพราะว่าอยากให้มันจบไวๆ โอเคนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ